ฝันเห็นหนู ทำนายฝันว่า คุณอาจจะได้รับลาภลอยแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ในด้านการงานธุรกิจที่คุณทำ อาจมีปัญหาเกิดขึ้น ฝันเห็นหนูวิ่งเต็มบ้าน ทายว่า คุณจะมีข่าวดีในเรื่องโชคลาภ แต่เป็นโชคลาภลอยหรือโชคลาภที่เกิดจากความไม่ได้ตั้งใจ และเป็นการได้มาแบบง่ายๆ ฝันเห็นหนูกัด หรือถูกหนูกัด คุณจะต้องเสียของรักของหวง หรือต้องเสียเงินให้กับเรื่องที่คุณไม่ได้ก่อ จึงไม่ควรเสี่ยงโชคในช่วงนี้ แต่ควรระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น ฝันเห็นรังหนู คุณมีโอกาสจะได้ลาภลอยก้อนใหญ่ ที่ไม่ได้ตั้งใจและคาดหวังไว้ ช่วงนี้จึงมีความคล่องตัวทางด้านการเงินอยู่บ้าง และสามารถปลดหนี้ได้บางส่วน จะได้มีโชคลาภมาจากผู้ใหญ่ ที่คุณเคารพนับถือ หรือผู้ใหญ่ในครอบครัว เลขเสี่ยงโชค หนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ